จากนักเรียนสู่ผู้ประสบภัยโรงเรียนสิ่งสะอาดทำได้โรงเรียนทุกคนละทำได้ไหมจากพิธีเปิดเสร็จเราก็ไปเดินงานกันนะคะ
หลัง
คือคนเยอะมากไปเดินมาลูกๆฉันคือหิวน้ำแล้วค่ะณจุดนี้ก็แบ่งกันกินโลกวันนี้ก็คือเดินดูแลป.3
เดิน
ตลอดงานและรุ่น 2 ก็มาหาถึงที่เลยรุ่น 2 นี่ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วโตแต่ตัวของจริงค่ะเกิบไม่ใส่เหมือนเดิมพี่อิมอะไรเนี่ยเดินงานเสร็จป.3
เลย โต
อยากหมุนไข่ไดโนเสาร์โอเคจัดไปตัวอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะ
ได้
ไม่เหมือนไดโนเสาร์เลยนี่ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะฉันยังแบบเหงื่อแตกอะดูงานเสร็จเราก็แวะเซเว่นให้เด็กๆกันนะคะรถจอดปุ๊บโรงเรียนสิ่งสะอาดวิ่งกรูเข้าเซเว่นอย่างไวและเหมือนไม่ค่อยเข้าเซเว่นแกดูแต่ละคนหยิบดิโอ้โหอลังการเดินหยิบขนมว่าคิวแน่นแล้วตอนรอจ่ายตังค์แน่นกว่าค่ะคิวยาวไปถึงเชียงใหม่เลยแม่ตอนนี้ครูแก้มก็เจอ
ตอน และ
FC อีกหนึ่งแมทโรงเรียนไหนไม่รู้ค่ะยังไม่ได้ถามโอ้โหโรงเรียนเขาเหมารถบัสกันเลยอะได้ของถูกใจแล้วก็ขึ้นรถกลับโรงเรียนพอออกจากปั๊มเท่านั้นแหละฝนคือเทลงมาหนักมากฝนก็คือไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยเราต้องตัดสินใจว่าควรไปต่อหรือหาที่พักก็เลยตัดสินใจ
โอ และ